สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ton Like to do นะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ก็มีกิจกรรมนะครับกับ รถคู่ใจ ส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ จะมา วันนี้วันหยุดนะครับ จากงานประจำก็ จะจัดสายไฟ จัดระเบียบสายไฟหน้าในห้องเครื่องนิดหน่อย เพราะว่าสายไฟมันมีเส้นหนึ่งมันตึงแล้วมันดึงเซ็นเซอร์ใกล้จะขาดก็ ต้องจัดระเบียบมันนิดนึง แล้วก็ ตัว เวคคัม ช่วยรอบแอร์นะครับ สายเดิมมันยาวแล้วมันแตกกรอบ แล้วก็ นี่ครับ สายไฟซึ่งมันตึง ก็จะมาจัดระเบียบนิดนึง ซึ่งก็ต้องรื้อชุดพวกหม้อกรองออก แล้วก็ เอาเก็บบันไทล้างสายดึงสายหน่อย ซึ่ง ก็จะทำให้ดีที่สุดให้เรียบร้อยที่สุด แล้วก็ตัวนี้ครับตัวเวคคัมช่วยรอบแอร์ ของเดิมจะอยู่ตรงนี้ แล้วเป็นสายยาวไปเข้าไปเข้าลิ้นปีก ซึ่งสายมันแตกกรอบนะครับ และสายที่มีอยู่มีอยู่เท่านี้ก็เลย ดัดแปลงมาไว้ตรงนี้ ชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ซื้อสายมาแล้ว เมตรหนึ่ง ก็จะกลับเข้า เอามาติดตั้งไว้ที่เดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ก็ มาดูวิธีถอดวิธีทำแชร์ประสบการณ์ครับแลกเปลี่ยนความรู้ครับ ชอบก็กดไลค์ครับ ใช่ก็กดแชร์ครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเรียนรู้ใหม่ๆผมก็มาจากศูนย์นะครับ ไม่เคยรู้เรื่องรถ ไม่เคยเรียนนะจบแค่ม สาม นะครับ ก็ลองผิดลองถูก คลิปไหนที่นำเสนอผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ แชร์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตรงไหนอะไรยังไง ไม่ว่าจะคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับ มันเป็นความรู้นะครับ ความรู้ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โอเคครับ มาชมกัน ครับ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องทำก็คือ นี่ครับ โอริง โอริงน็อตฝาวาล์ว ซึ่งของเดิมมันจะมีรั่วอยู่สอง สองตัว ซึ่งตัวนี้ซื้อที่ร้านนะครับ ตัวละสี่สิบบาท แต่ผมเอาสองตัวเขาเอาแค่ หกสิบบาท ลดไปยี่สิบก็เท่ากับตัวละสามสิบบาทนะครับ ซึ่งจะรั่วอยู่ตัวนู้นสองตัว ถ้ามีประแจทอล์กก็จะดีนะครับ ซึ่งเรามันมือสมัครเล่นนะครับเพิ่งจะมา ถ้าประแจทอล์กมันก็ จะดีมาก ช่างมืออาชีพจะใช้ประแจทอล์กกันนะครับ ไม่งั้นน็อตหวานน็อตปีนน็อตขาด จะเกิดปัญหาเรื่องน็อตหวานน็อตปีนน็อตขาดนะครับถ้าไม่มีประแจทอล์ก หรือไม่ก็เราก็ต้องรู้แรงนะครับเอาแค่เต็มมือนะครับ ต้องถอดสายตัวนี้ <coughs> เพราะว่าตัวนี้มัน สายมันบิดมันไขว้อยู่
เว้นแต่งานในสถานที่ที่บริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะและขับหรือมาแต่รถยกหรือปั้นจันจะจ้างเด็กไม่ได้นะคะต่อไปค่ะงานใช้เลื่อยเดินด้วยกำลังไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์จ้างเด็กทำไม่ได้นะคะงานที่ทำใต้ดินใต้น้ำใต้ถ้ำในอุโมงค์หรือปล่องภูเขาไฟงานที่เกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสีจ้างให้เด็กทำไม่ได้นะคะนายจ้างจะให้ลูกจ้างตั้งแต่ สิบสาม ปีบริบูรณ์แต่ไม่ถึง สิบแปด ปีทำงานในสถานที่ดังต่อไปนี้ไม่ได้ให้เด็กทำงานในโรงฆ่าสัตว์ไม่ได้สถานที่เต้นรำทำงานให้เด็กไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้สถานที่เต้นรำรำวงหรือร้องเพลงประเภทที่เอ่อประเภทที่มีและประเภทที่ไม่มีหญิง partner บริการ นะคะ เอ่อสี่สถานที่ที่มีอาหารสุราน้ำชาเครื่องดื่มอย่างอื่นนะคะบริการโดยมีหญิงบำเรอสำหรับปฏิบัติลูกค้าหรือโดยมีสำหรับพักผ่อนหลับนอนหรือบริการนวดให้กับลูกค้าให้เด็กไปทำไม่ได้นะคะในสถานที่เหล่านี้สถานอาบนวดนวดหกตัวที่มีหญิงบริการให้กับลูกค้าไม่
ตัวเวคคัมช่วยรอบแอร์เนี่ยผมต่อใหม่นะครับ ก็คือไอ้กล่องควบคุมอุณหภูมิแอร์เนี่ยมันเสีย ก็เลยต่อตรงไว้ ต่อสวิตช์ เอ่อ เอ ซี ไว้ Air Control สวิตช์เปิดปิด ต่อตรงแล้วก็ ซื้อตัว thermo สองขา มาต่อกับสวิตช์ เอ ซี ซึ่งเดินระบบ เวคคัมใหม่ ก็คือตัดสายขั้วบวกขั้วลบออกเลยแล้วก็ เอาขั้วลบเนี่ย เอาขั้วลบเนี่ยไปลิงก์กับไอตัว thermo เพราะตัว thermo มันใช้ขั้วลบนะครับ ลิงก์กับตัว thermo พอ thermo ตัดปุ๊บ คอมคอมเพรสเซอร์ก็ตัดไปด้วยแล้วตัวคอยตัวนี้ก็ตัด ถ้าเกิด thermo ทำงานปุ๊บ มันก็เชื่อมขั้วลบ พอเชื่อมขั้วลบปุ๊บ ไอตัวนี้ก็ทำงาน ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำงานก็ปั่นแอร์เข้า ในขณะคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานนั้นเครื่องมันมันจะดึงเครื่องทำให้เครื่อง รอบรอบต่ำลงมันก็เลย เลยต้องมีตัวนี้ช่วย พอ thermo ตัดปุ๊บไอ้ thermo ทำงานปุ๊บ ไอ้ thermo ตัดปุ๊บมันก็เชื่อมสะพาน ขั้วลบ มาเข้า มาเข้ามาสั่งงานให้ ให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานและในขณะเดียวกันก็มาสั่งให้ตัวคอยตัวนี้ทำงานด้วย ซึ่งคอยตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วเปิด เปิดเพื่อเรียกเรียกเรียกลมข้างนอก เข้าไปช่วยในลิ้นปีกผีเสื้อ โดยที่ไม่เหยียบคันเร่งเป็นตัวช่วยรอบแล้วตัวนี้เป็นตัวจูน ซึ่งสามารถตั้งให้ตั้งให้เท่ากับรอบเดินเบาปกติได้ ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์ ที่ทำงานนั้นไอตัวขั้ว สายที่เข้าคอมเพรสเซอร์แอร์เป็นขั้วบวก แต่สวิตช์ทำไมถึงเป็นขั้วลบ คืออย่างนี้ สวิตช์ที่มันสวิตช์ข้างในที่เป็นขั้วลบเนี่ยมันสั่งงานในตัวตัวนี้ตัวพัดลม พัดลมเอ่อพัดลมพัดลมพัดลมคอยคอยร้อนอ่ะพัดลมแอร์พัดลมหม้อน้ำแอร์ ซึ่งพัดลมหม้อน้ำแอร์เนี่ย มันเป็นใช้เอ่อใช้ใช้ไฟขั้วลบเป็นสวิตช์ และในขณะเดียวกันพอมันสั่งงานไปที่ พัดลมหม้อน้ำแอร์ทำงานปุ๊บ แล้วในขณะเดียวกันขั้วลบเนี่ยก็ไปสั่งให้คอยตัวหนึ่ง เป็นคอยเออเป็นไม่ใช่เป็นรีเลย์สั่งให้รีเลย์ตัวหนึ่งทำงานด้วยซึ่งรีเลย์ตัวนั้นก็สับสะพาน มันจะสับสะพานไฟขั้วบวก ไปให้กับคอมเพรสเซอร์ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเรียบร้อย มีน้ำเหงื่อตก โอเคครับชอบ ถ้าชอบฝากกดไลค์ครับ ยังไงก็ ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีครับ แชร์ประสบการณ์และเปลี่ยนความรู้ครับ มีอะไรแนะนำครับใต้คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์ คุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ขอบคุณมากครับ